สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดีส่องทำแม่พี่น้อง กินข้าวงายเด้อ ข้าวสวยเนาะ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ แกงนกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ไข่เจียวมื้อนี้นะ แม่น้องมอนได้นกมาให้หนึ่งโต มาเด้อพี่น้องเอ๋ย จ้าก่อน ขยะเนาะ จ้างามๆ เอา กินแมงสาบนะ
ไปล้างมือก่อน เพราะว่า
ไปล้างมือก่อน มาเด้อพี่น้องเอ้ย เว้าหลายอย่าห่าง
เอาไปดีกว่าลูก
เว้าหลายอย่าห่าง พี่น้องเอ๋ย สบายดีพี่น้อง อ่ะ นั่งลง นั่งลงกับแม่วะ นั่งลง นั่งลง เดี๋ยว เดี๋ยว
ปอชิน
ทางนี้
กินข้าวเหรอ
ป้อนน้องมอดมึง
มอดป้อนเด้อ แม่บ่ทันอยากได้กินข้าวนี่ สวย สีสวย
เออ ไอ้ก่อนมา อันนี้ข้าวมาอันที่
บี้มึงเดี๋ยวนะเด้อ
เธอห้ามทำเลอะนะ ถ้าไม่อยากโดน อย่าเฮ็ด เบื่อไอ้ก่อนมา
คันดื้อไม่พาเมืออะไร
จ้าเลยบ่ จ้าแล้วบ่
ถูจ้าแล้ว
จ้าก่อน
จ้าก่อน จ้าอีกรอบหนึ่ง
จ้าเลยไหม
จ้าก่อน
จ้าอีก
จ้าก่อน จ้าแล้ว
จ้าเลยพอ
จ้าเลยไหม จ้าเลยไหม
นั่งดิ
แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บ มันเห็นอะไรแซ่บ นี่
เยี่ยม
แซ่บ
แซ่บบ่ แซ่บอยู่ ทอดไข่แซ่บอยู่
นั่งดิ นั่งดิ นั่งด้วยมอนน่ะ
แซ่บอยู่ ทอดไข่
เอามาเร็ว นั่งกันมา
นั่งกันมา
แซ่บบ่ทอดไข่ แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บบ่
โอ้ ได้
แกงนก น้ำแซ่บบ่ ฮะ น้ำก็ไข่ บวง บวงคอย
เออ
เอาค่ะ
บอก
ป้า
มึงห้ามกินบ่ได้นี่เพชรกินแต่ไข่พุ่น
ด
นั่นแต่ไข่เด้อ
น้องกินคำใหญ่แท้น่ะ
ก้อนคำใหญ่แฮะ
เฮ้ย กินคำใหญ่ขนาดเลย เฮ้ย เฮ้ย อย่าดื้อเด้อ
แซ่บ
แซ่บอยู่ลูก แซ่บเยอะ แซ่บแห้งบ่ เออบาง
กินคำน้อยๆน้อยๆมันขาวติดคอ
ห้ามมากินข้าว บางห้ามมากินข้าวได้มดบ่
อืมอืม
เยี่ยมกว่า
นี่ไปดู อืม
นิ้วเดียว
นี่ นิ้วเดียวเห็นเลย อืมเห็ดก็บ่เป็น ต่อได้นี่
อย่าเฮ็ด
ไข่
ไข่
ทอดไข่
มันมากลนย่าเลยมันจะสอนดอกหนึ่งโมนลงขวย
ทอดไข่ ทอดไข่
ฝนสิตกเนาะ
อืม
มันคืออะไร
บ่ได้สั่งหอดผาสั่งพ้นสิมาเลย
ว่ามันตกหรือไม่เอ่ย
ไปอยี่ฝนสิตก
ไป
ไม่ว่าจะคน
มันก็ดีให้มันบอก
โอ้เปียก
อย่าเฮ
มันบ่มืดค็นเออมันบอกมันบ่ได้
ด
เปียกตียุงตี
ปลาเผาน้ำ
ป่า เอ
ลูก
อเตอ
อืม
ว้าย
มาเอาเลยมาเอาเลยดื้อเลย
หมอน
หมอเอาแบบนั้นลูก กินให้ดีเด้อ ที่บดีไม่ให้หัวแล้ว
ตั้งน้อยตั้งน้อย
จักบ่ได้ก็บ่ได้กิน
ให้มันให้กิน
อืม เอากระจักเข้าปากอ่ะ
กิน
ไปคะ มากินได้ที่อยากกินมากองหมด
มาเบิ่งกล้องหน่อยสิ
กินเลยมากินเบิดปลาเด้อ
บายแล้วลูก บายได้อ่านเขาเลย
จิ้ม มากินบ่เนี่ย
อย่างตำรวจ
เอาลงยัง
ต้องสร้าง
ข้าวกินครับ
ป่าพอได้กินข้าวเช้าดอก
กะ เฮีย
ปลายันอ้วน
เฮีย
ข้าวยันจ่อย
สบายดีพี่น้อง
บ่แม่นมันกินข้าวเช้าไรมันกับ อื่นบ่ลง
น้ำยาวยัง น้ำได้ให้มาบีบให้
ไปเรื่อยๆโจจักแม่นบ่แม่น
นะ
เอามา
นะ กินน้ำ
เขายังมีหุ่นจังหวะน่ะ
อะไร
พ่อป่ะ
เขา
ห้ามอิ่มแล้วขาวนะ ฮะ เอาอิ่มแล้วค่ะว่ะ
ใคร
เอาใส่เนาะ
เอา มามาพี่ลูก
ว้าวมันหูเรื่องไง
ว่าก็เอาคำใหญ่เลยเนาะ ว้าโตสามคำอิ่มเลยหมดเห็ด
ขึ้นได้นี่
คำตาสวด
เนาะ
นั่งดีๆ
นั่งนี่ลูกอ่ะ
นั่งคืออานี่นั่งคืออานี่
นั่นแหละ เออ อันนี้ติงอยู่ดอกเด็กดอกเด็ก
นั่งแม่เป็นตากล้องให้
มาห้ามกินงามๆงามกันจริงเปล่า
อันนี้ติงอยู่ดอกเด็กดอกเด็ก
เนี่ยก็หัวขี้ข้างกะบ่
อือว่าแล้วก็กินหัวแล้วเนาะ
เออไผ่นั่นแล้ว
ห้าคือบ่มีแล้วหัว
ไข่อา
อืม
แมน
ว่ายังว่านะมัด
หนูแก้ว
เนี่ย
หนักเว้ย
หนูแก้ว
กินบ่หัววาย
อ้าเตอ
อ้าว
คำคำนี่ก็ใหญ่หมดอย่างเขา
เยี่ยม
มันคือคำลงแท้
เดี๋ยวป้า
กินดีๆเลยหาอย่างกินมะกอกหมดมันใส่แท้ๆได้หมด มันบ่มี
มันอยากแค่เล็กน้อยแรกของมือเลยนะ โอเคมาดู ใช่ป่ะ เออ
บ่อยากบ่ก็บ่อยากเอาเตี้ย
อันนี้แกงนกบ่
แกหนกป้ามาหา บ่แล้วเอาปาก มาป้อนมาเลย แซ่บบ่ แซ่บอยู่ โอ้ มันก็ว่าเป็นเนาะ แซ่บอยู่ว่าซั่น
ก็เฮ็ดตัวบ่
อยู่นะ
ยัง
ป้อนน้องมันอยู่
อ้าว เห็นอาไปกับไป
อาสิใส่
อาสิมาอยู่ อาสิมาอยู่
ไปกิน
ข้าวกินได้ก็เดี๋ยวก็ปิดหมู่บ้าน บ่ได้มาหาอาแล้ว
มือบ่ทัน
ปีกายนี่ว่าปีกายมันก็ปิดนะ ข่อยอันไปอันข่อยเยี่ยมผัดไปหาขี้ซี่มาบ่ได้
อ้าว
อยู่ผู้หน้าเป็น อยู่หน้าบ้านที่สว่างได้จะเทิงผู้ที่บ้านดงผู้ โทรมาไปเอาให้เด้อจ้ะ โอ้ย เขาเจ้าหลักด่านได้แหละ
อ๋อ
โอ้ย ว่าขอไปแน่ว่ะ พวกขอพาขี้ซี่แล้วมาบ่ได้ว่ะ ไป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  เขาเจ้าว่ะ
เอาไปใต้หัวเลย
ไม่มีนาทีเนาะ มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
สิกินนี่ไว้
เอา เอา
เจ้าเอาขาวงามนะ
ก่อนละลูก
เบิ่งสิมา มาสิป้อนนี่
เอาป้อน เป็นไงลูก
กินเองหรือให้ป้อนเดี๋ยวนี้
เอาไข่บี้ให้มันเหรอ ให้มันใส่น้ำเขา
เอานี่เอา อ้าปาก
เอา เอามึงเองค่ะ
นี่ กิน
ทำตาสวดเลยให้ร้านกัน
โอ้ย กินบ่แล้ว
เออ ป้อนเอาขึ้น
บ่ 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 กินแล้วโตนะ เฮากินเอง
กินข้าวใส่มือให้ปากเฮาเลยลูก
บ่ บ่
ใส่ปากแก้วแล้วเร็ว
ใส่ปาก ใส่ปากเจ้าของโลด
อ้าว ตัวคำขาว
ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีแพงเบิดสุขุสุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีไปแล้วจ้า